อาหารญี่ปุ่นมันเป็นปูมันเป็นยังกะซีฟู้ดซีฟู้ดปลาหมึกใส่บาซซี่ลองบังลองบังมาจากประเทศญี่ปุ่นต้องเองอพีอ่สิดานอาหารญี่ปุ่นบังบังบัง Oh, sayur asbi le, hmm. beng. Hmm, hmm, hmm. hmm. sayur asbi.

ต้องหอนอย่ะโ,<อ>โอ้โหโอ้ยต่ายเลยก็ว่าขายบัลซาดิ๊ไม่ออ,อกเข้มเนานะ อ,อ๋อนัวน,นัวเข้มเข้มอะ้แบบบซาบีมันข้ายครับผักกาดหินบมาเท่านนะข่ายาารครับผักกาดหินให้กินผักกาดหินไลอันนั้นแหละอ๋อนี

Luang bang